มัดรวมอไม้เอกเจ๊ฟองเบียร์อนอตตี้เลขอัดชุดเต็ม VIP เลขธูปปู่3ตัว2ตัวตรงบนล่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็นำแนวทาง3สำนักนะคะมาแบ่งปันให้นะคะทุกคน ก็ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะว่ามีของใครบ้างนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะทุกคนแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็อไม้เอกก็มาที่ตัวเด่นนะคะสำหรับของอาจารย์นอตตี้ก็หลุดนะคะใครที่ยังจะตามต่อนะคะแนวทางของอนอตตี้ ก็ตามกันครบในคลิปนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเราก็ไปเริ่มที่แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์กันเลยนะคะ แนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะก็ได้ปล่อย วันนี้นะคะทุกคนก็เป็นของแท้ 100% นะคะ งวดนี้นะคะเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้วิ่งรูดที่0นะคะก็บอกว่า0มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เราไปดูชุดตัวเจาะกันนะคะ02 03 04 06ชุด3ตัว506 209 403เม็ดเดียว06 506นะคะใครงบน้อยก็เล่นไปที่06แล้วก็506นะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะจากกลุ่ม VIP ก็เป็นของแท้ 100% นะคะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอไม้เอกนะคะทุกคนก็ได้ปล่อยมาวันนี้เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีชุดเลขเด่นแล้วก็ชุดใบเต็มเลขอัด เม็ดเดียว3ตัวเช่นเดียวกันนะคะงวดนี้นะคะอาจารย์ไม้เอกก็ให้ เด่นมาที่7 4 8 0นะคะมา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน เราก็ไปดูกันนะคะว่าอาจารย์ไม้เอกฟันที่ตัวไหนกันนะคะให้วิ่งให้รูดตัวไหนนะคะในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ แนวทาง ใบเต็มชุดเต็มนะคะทุกคนขนมไทยก็ให้เด่นที่7และก็0ฟันไปที่7นะคะ ก็วิ่งรูดไปที่7ชุดตัวเจาะนะคะ17 75 08 04 70 05 นะคะ สำหรับเลขอัดนะคะทุกคนก็ 70 แล้วก็ 05 นะคะ ก็ดูสังเกตที่เขียนไว้ที่ใบนะคะ เราไปฟังชุด 3 ตัวนะคะ 087 470 เม็ดเดียว 3 ตัวตรงนะคะ 075 นะคะทุกคน 075 ก็คืองบน้อยก็เล่นแค่ 075 นะคะ ก็ตัดเล่น 70 05 75 นะคะทุกคนก็เป็นเลขตัวอัดนั่นเอง ก็ขอขอบคุณอาจารย์ไม้เอก ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้ อาจารย์นอตตี้ก็ปล่อยนานแล้วนะคะทุกคนแม่เหมยก็ได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับใบนี้ ก็มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ อาจารย์นอตตี้ก็ ฟันไปที่0นะคะ ชุดตัวเจาะ 07 47 08 04 40 ชุด 3 ตัว 047 048 นะคะสำหรับใบ แรกที่ปล่อยมาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขธูปปู่นะคะทุกคน เลขธูปปู่นะคะก็เป็นของแท้ 100% เช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์นอตตี้ก็ได้ทำการจุดขอโชคขอลาภก็ได้ตัวเลข 360 นะคะ ตัดเล่น 3660 30 นะคะ ถ้าใครงบเยอะก็กลับหัวนะคะเป็น 390 นะคะทุกคน สำหรับแนวทางอาจารย์นอตตี้ก็ติดตามกันต่อนะคะ ติดตามอีกครั้งใน คืนนี้นะคะ มาคอยดูกันนะคะว่าจะมีตัวเลขเด็ดๆมาหลบเลขดังกันหรือเปล่านะคะสำหรับเลขที่ชนกันนะคะ 3 สำนักนะคะอไม้เอก เจ๊ฟองเบียร แล้วก็อาจารย์นอตตี้ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ เลขชนนะคะ 40 07 แล้วก็ 30 นะคะทุกคน โอเคนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ไปจัดกันไว้นะคะ ก็ดังมากแล้วก็ดังถึงที่สุดนะคะทุกคน 3 สำนักก็ชนกันนะคะ ถ้าใครยังซื้อได้หาซื้อได้ก็ซื้อกันไว้นะคะ ท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน ปังปังปังนะคะ แล้วก็ถูกรางวัลในงวดวันที่ 16 พรุ่งนี้กันนะคะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับหวยลาวนะคะ ก็รอดูที่ชุมชนกันนะคะ สวัสดีค่ะ